คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเองก็จะนำคลิปนี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ แต่กลุ่มของเรานะครับเป็นกลุ่มสื่อที่ คอยให้ทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่ม ตกเฉลี่ยเพียงวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ สนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเราก็มีบริการแบบรายวันให้นะครับ ท่านสามารถเลือกวันที่ท่านอยาก รับทัศนะได้เองเลย หรือวันที่ท่านอยากลงทุนนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น สนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์ไปเลยครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ สนใจสั่งซื้อแบบรายวันครับ แอดไลน์ไปเลยครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังทัศนะทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้นะครับ อย่าลืมครับแคปหน้าจอไว้ แล้วท่านสามารถนำไปเป็นส่วนลดนะครับ มูลค่า ห้าสิบบาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ ครับ และฟุตบอล วี ไอ พี นะครับ ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในค่ำคืนนี้ จะพาทุกท่านนะครับไปฟุตบอลโปแลนด์ ดิวิชั่น สี่ นะครับ เตะเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ คู่ระหว่าง เค เอส ลีไกโอโนเวีย ลีไกโอโนนะครับ พบกับ แอล เค เอส ลอดซอฟนะครับ เป็นฟุตบอลโปแลนด์นะครับ ครับ เริ่มกันที่นะครับผลงานของเจ้าบ้าน เค เอส ลีไกโอโนเวีย ลีไกโอโนโวนะครับ สิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง เจ็ด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับ พีลิแกนโลวิสนะครับ ก็บุกไปชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งมานะครับ ส่วนผลงานนะครับของทีมเยือนนะครับของ แอล เอส เค รอส สองนะครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป ห้า นะครับ นัดล่าสุดนะครับเตะเมื่อวันที่ เก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เปิดบ้านเสมอกับวิกิเล็กมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ อ่ะส่วนเรื่องนะครับฟอร์มนะการแข่งขัน สิบ นัดล่าสุดของทั้งสองทีมแล้วก็เรื่องของการยิงประตูนะครับ อ่าเจ้าบ้าน เค เอส ลีไกโอโนเวียลีไกโอโนโว สิบ นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน แอล เอส เค ลอส นะครับ สิบ นัดล่าสุดชนะไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ฟอร์มโดยรวมตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มของเจ้าบ้าน อ่า เค เอส ลีไกโอโนเวียลีไกโอโนโวเนี่ยดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนเรื่องของสถิติการยิงประตูนะครับ สิบ สิบ นัดหลังสุด เจ้าบ้านยิงไปถึง สิบเก้า ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดเก้า ต่อเกมนะครับ ส่วนเกมรับก็เสียไปถึง สิบสอง ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ต่อเกมนะครับ ทีมเยือนอย่าง แอล เค เอส ลอด สิบ นัดหลังสุดยิงไป สิบหก ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหก ต่อเกม ส่วนเกมรับนะครับ สิบ นัดหลังสุดก็เสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ สองจุดหนึ่ง ต่อเกมนะ เมื่อเช็คฟอร์มตรงนี้ใน สิบ นัดล่าสุด เจ้าบ้านอย่าง เค เอส ลีไกโอโนเวีย ลีไกโอโนโวนั้นทำได้ดีกว่า แล้วก็สถิติการยิงประตูก็ถือว่าดีกว่านะครับ เกมรับของ แอล เอส เค ลอด ก็ถือว่าเป็นปัญหาอยู่นะครับ เพราะเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหนึ่ง เลยทีเดียวนะ ต่อไปนะครับมาเช็คฟอร์มการเล่นในบ้านของเจ้าบ้าน เค เอส ลีไกโอโนเวีย ลีไกโอโนโว สิบ นัดหลังสุดเมื่อได้เล่นในบ้าน ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดนะครับแข่งเมื่อวันที่ สอง เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดบ้านเอาชนะบอลรอดดอมมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มเกมเยือนนะครับของ แอล เอส เค หลอดเพิ่งเยือนมา ห้า นัดเท่านั้นนะครับ ก็มีชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นัดล่าสุดนะครับแข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ออกไปเยือนพิลิแกนโลวิทก็ไปแพ้มาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม นะครับ ต่อไปนะครับเรามาเช็คสถิติเรื่องการเล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน เค เอส ลีไกโอโนเวีย นะครับ สิบ นัดหลังสุดเมื่อได้เล่นในบ้านก็ชนะไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน แอล เอส เค หลอด สอง นั้นนะครับ เพิ่งออกเยือน ห้า นัดนะ เมื่อเช็คสถิติตรงนี้ก็ชนะไปเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มตรงนี้นะครับ เมื่อออกเยือนก็เป็นปัญหาอยู่นะของฟอร์มของ แอล เอส เค Lord นะครับ วันนี้ก็คง เป็นงานยากเลยทีเดียวนะครับ ด้วยฟอร์มแบบนี้แล้วต้องมาเยือน เค เอส เอ นะครับ เค เอส ลีไกโอโนเวียนะครับ ฟอร์มในบ้านถือว่าแข็งแกร่งนะ มาดูเรื่องของสถิติการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน เค เอส ลีไกโอโนเวียนะครับ ยิงได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตู คิดเฉลี่ยนัดละ สองจุดหนึ่ง ต่อเกม เกมรับก็เสีย สิบเอ็ด ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อเกมนะครับ ทีมเยือน แอล เอส เค หลอด สอง ห้า นัดหลังสุดนะครับ ที่ออกเยือนก็ยิงได้ ห้า ประตู คิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อเกม ส่วนเกมรับครับ เสียไปถึง สิบ ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ต่อเกมนะ ฟอร์มภาพรวมตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเล่นใน สิบ นัดหลังสุด หรือว่าจะเล่นในบ้านหรือออกเยือน ก็ต้องบอกว่าฟอร์มของ เจ้าบ้านลีไกโอโนเวีย ลีไกโอโนโวดีกว่า แล้วก็มีสถิติการยิงประตูที่ดีกว่านะครับ บวกกับเกมรับทีมเยือนนั้นค่อนข้างรั่วนะ ก็เหมาะสมกับราคาในวันนี้นะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับ ทั้งสองบริษัทเนี่ยเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่าง เค เอส ลีไกโอโนเวีย ลีไกโอโนโวเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ เบียสามหกห้าเนี่ยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนบริษัทคาวจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาพูนะครับ เบสสามหกห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ส่วนคาวบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ส่วนนะครับเบสสามหกห้าบอกว่าถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และคราวบอกว่าถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ มีการปรับพูเสมอเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเบสสามหกห้าบอกว่าถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนคราวบอกว่าถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ มีการปรับพูทีมเยือนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งราคาพู หนึ่งจุดสามสาม ของเบสสามหกห้า และพู หนึ่งจุดสามห้า ของคาวนะครับ ที่อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับ เดี๋ยวผมมีตารางเปรียบเทียบนะครับ สำหรับตารางนะครับ เปรียบเทียบตำรานะครับ หนังสือผู้เล่นคนที่ สิบสอง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ดูครับ ราคาลูกควบลูกครึ่งพูที่จะชนะไปได้คือ หนึ่งจุดสามสาม ถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่านะครับ เบสามหกห้าจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ซึ่งเข้าตำราเลยนะครับในราคาพูนี้ส่วนคราวนั้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เป็นราคาใกล้เคียงแต่สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือคราวมีการปรับลดลงด้วยนะแสดงว่าคราวเองก็ให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านนะครับ และเมื่อเช็คฟอร์มนะครับก็ต้องบอกว่า เจ้าบ้านนะ มีฟอร์มที่ดีกว่าเรื่องสถิติการยิงประตูก็ดีกว่า ทีมเยือนเองเมื่อออกเยือนก็มี แกว่งให้เห็นมีการเสียประตูที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หนักไปทางแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ผมก็ยังเชื่อมั่นในราคานะครับนะพู หนึ่งจุดสามสาม ถึง หนึ่งจุดสามห้า อยู่ในหน้าบอลต่อลูกควบลูกครึ่งที่จะสามารถชนะราคาไปได้การที่บอลต่อลูกควบลูกครึ่งจะสามารถชนะราคาไปได้ก็ต้องยิงสองประตูถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเราไปลุ้นประตูจากบอลต่อกันครับ ครับสำหรับ วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับไปฟุตบอลโปแลนด์ ดี ซี นะครับเตะเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับคู่ระหว่าง เค เอส ลีไกโอโนเวียลีไกโอโนโวพบกับ แอล เค เอส หลอดสองนะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าห้า และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับรอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกนะครับที่ราคาหนึ่งลูกนะครับน่าจะสักนาทีที่ สิบถึงสิบห้า น่าจะมีราคาหนึ่งลูกไม้กดนะครับส่วนไม้สองกดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาตามย้ำครึ่งหลังทันทีจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ